ในลักษณะของ step ย้อนไปเมื่อวานนะครับสำหรับย้อนไปเมื่อวานสำหรับกรรไกรคู่เลยเพราะ step 1
ไปแล้ว
เอานี้ก่อน
ชัวร์แล้ว step 2ชัวร์แล้ว step 3ชัวร์แล้วเร่งเอา เร่งเอา นะครับอันนั้นชัวร์
อันนี้จานเลย
นะ ขอเก็บปล่อยกรรไกรคู่แบบแรกก่อน โชว์แบบแรกเก็บ
เก็บปล่อยเก็บปล่อย
กรรไกร
เดี๋ยวยังงงอยู่
เก็บปล่อย
ไม่ใช่
ว่าอาจารย์จะเอา
อย่างเดียว
ไม่ใช่
step
ใช่ไหม
กรรไกรคู่แบบแรก
ไหน เก็บ
เก็บ
คือ
ปล่อย
ปล่อยเก็บปล่อย
แฉกมาเลย แฉกใช้เลย
อ๋อแฉกใช้แล้วใช้
แล้วก็เก็บ
ตัวแฉกไหมหรือเป็นไม่
ให้แน่น
เก็บแบบแรก
ต้องก็ได้
อ๋อแฉกเมื่อวานไง
ก็เอางี้ก็ได้นะครับไม่เป็นไร
แฉกแบบเมื่อวานไง
ใช้ยังไงอ่ะ
เก็บปล่อยเก็บปล่อยแฉก
แฉกให้ออกมาคล่องๆอ่ะ
โอ้ยจำไม่ได้
ได้ถูกต้องตัดให้ได้ตัดให้ได้นิ้วกรรไกรอย่าเข้าไปในร่องนิ้วในนะครับเก็บ
เนี่ย
อ๋อ
ปึ๊บ
มันเข้าอ่ะนิ้วเนี้ยมันเข้า
เอาใหม่ มันไม่แข็งแรง
มันไม่คล่อง
นิ้วชี้มันเข้าอ่ะ
เอาใหม่นะครับ
เก็บปล่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
แฉก
แฉกมัน
ไปแล้ว
คือในลักษณะการเก็บเนี่ยพอเก็บปุ๊บเนี่ยพอปล่อยมามันต้องแฉกมาเลย
กันมันไม่ถนัด
นะครับเก็บอยู่เนี่ยปล่อยมาจะใช้อ่ะเรารู้ว่าเราจะซอยเราจะตัดและเวลาจะแฉกเราต้องแฉกมาเลยแล้วเก็บก็ต้องเก็บก็กระทบนิ้วโป้งเก็บเลย
ก็นะ
นะครับข
มันฝึกกับไอ้อันนั้นแล้วมา
อตรงนี้
ไม่ได้
อันนี้งง
เก็บแล้วปล่อยเลยเก็บ
เก็บปล่อย
ปล่อยเลยปึ๊บแฉกตัดยืดเลย
แชร์
ยืดขึ้นมาตัดเลยกิ๊บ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 ให้คล่อง
ตอนแฉกเนี่ย
นั่นแหละ
เสร็จปุ๊บ เก็บโอเคขอคนต่อไป
เก็บปล่อยเก็บปล่อย
แฉกใช้ ชูครับชูขึ้นเลยเพื่อความเคยชินตัดแรงๆ
กันแน่น กันแน่น
อย่าให้เข้าไปในร่องนิ้ว
นิ้วมันอยู่ข้างใน
ในนะฮะให้อยู่เนี่ยให้อยู่บนนี้
นิ้วโป้ง
ยัง
อย่าให้เข้าไปข้างในนะครับ
จำไม่ได้เลย
เออนิ้วชี้เราอ่ะ
ไอ้นี่ไง
เก็บ
นิ้วเนี้ยชอบเข้า
ปึ๊บ
ไม่ปึ๊บ
ไม่พึบ
อย่าปึ๊บก็ไม่ปึ๊บก็ต้องปึ๊บ
ไม่ปึ๊บ
ขอใหม่อีกทีหนึ่ง
ปล่อยเก็บปล่อยแชร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์
ความชำนาญไม่ได้อยู่กับการแค่ฝึกแค่วันเดียวแล้วชำนาญเลย
ติดติด เก็บปล่อยเก็บปล่อย
แต่ที่อาจารย์รู้เนี่ย หยิบกรรไกรผิดไงใส่กรรไกรผิด
เออยังว่าอยู่ <laughs> ขอโทษ เก็บปล่อยเก็บ
เก็บ
ทำไมพันกันเลย
ปล่อย แฉะ
นิ้วพัน
เตรียมนะเดี๋ยวจะเดินเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้ทำ
เนาะ พอข้ามไปแล้วไม่ได้เมื่อวานได้
เนี่ยพอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม นะครับพอใช้เสร็จเนี่ยถอนนิ้วทั้งหมดพร้อมกับเข้ามาหานิ้วโป้เลยแล้วเก็บเลย
ปล่อย
นะครับ โอเค คนต่อไป
อ้น โชว์
น้องอ้น
อ่ะว่าไง
ผิดตั้งแต่แรกเอาใหม่
เอาใหม่
เก็บปล่อยแผ่เลย ตอนปล่อยจังหวะปล่อยเนี่ยแผ่เลย นะครับเอาใหม่
โอ้
มันยัง
แผ่เลย
แผ่ ปึ๊บ ตัด ยืดมือให้ตรงเลยเสร็จปุ๊บ สะบัดเข้านิ้วโป้ง ไม่นั่นแหละถอนนิ้วสะบัดเข้านิ้วโป้งนิ้วโป้งรับ ปึ๊บเก็บ โอเคอ่ะเดี๋ยวจังหวะเดี๋ยวจะหาเข้าเอง อันเนี้ย อ่ะเก็บปล่อยเลยแผ่
นิ้วติด
อ่ะ
อุ้ยแม่มึงอะไรเงี้ย
เอาเร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ
ปล่อยเก็บปล่อย
อ่ะ แต่ตัดให้ได้นะครับ เสร็จปุ๊บเก็บ ถอนนิ้วสะบัดเข้านิ้วโป้ง
สะบัดเข้านิ้วโป้ง
สะบัดขึ้นเหรอ นะ
ต้องสะบัดขึ้นนะครับดูนะ เก็บถอนเนี่ยถอนแล้วสะบัดขึ้นเก็บ
ปล่อยหมด
เปี้ยงลงไปก่อน
ปล่อยหมดเลย
ไม่เคลี้ยง
ปล่อยห้อย
ไม่เอาลงคือถอนเพื่อสะบัดขึ้น
เลย
ก็คือสะบัดขึ้นแล้วถอนนิ้วอ่ะ
ไม่คือนิ้วเราจะไปต่ออย่างเงี้ย
นิ้วเราอยู่เงี้ย
ถูกต้องก็นี่ไงดูนะ
ถอนนิ้วโป้งอ๋อ
ถอนนิ้วโป้ง
มันก็ลงแล้วใช่ไหมคะ
มีลูกค้ามา
นั่นว่าบอกแล้วว่าถ้าเกิดว่าเปิดไฟไว้ลูกค้าจะมา
ลุงออสไปรับ
ถอน มาเร็วๆต่อเลยนะ คืออย่างนี้นะครับ สะบัดใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย คือเราต้องการเก็บหางนิ้วโป้นั่นเองทำไงก็ได้คิดว่าเก็บหางนิ้วโป้แต่มันต้องถอนนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วโป้ออกอยู่แล้วเพื่อเอานิ้วโป้มารองรับ
ขนาดอย่างนี้แล้วนะ แต่มัน
คือนิ้วมันจะคล้องอยู่ที่นิ้ว
คล้องอยู่ที่นิ้ว
นี้อ่ะ
ถูกต้องเสร็จปุ๊บก็ไม่ใช่
สะบัดปล่อย
ก็นี่ไงดูนะ ไม่มีการทิ้งกรรไกรลง
เหมือนเหวี่ยงตัวนี้ขึ้นมาพี่เกศ
เนี่ยคือเก็บเลยเนี่ย
เหมือนมันห้อยอยู่อย่างนี้เราปล่อยป่ะ มันเหวี่ยงขึ้นมา
ปล่อยหมดเลย
เราไม่ปล่อยอันนี้
จำ step 3ได้ไหมครับ เนี่ย
มันเหมือน
ทำอย่างนี้นั่นเองก็เปรียบเทียบนี่ไง นี่ไง แต่ว่าเราไม่ได้หมุนเท่านั้นเอง
ค่ะ
เราเข้านิ้วโป้เลย ใช้การสะบัดแบบ step 3นั่นแหละทุกอย่างมันจะมีเหตุและผลในการลำเลียงการเรียนการสอน ในหลัก
ไม่ไปอ่ะ
ปึ๊บ ตัด เสร็จปุ๊บ เอาลงมา เอาลงเสร็จปุ๊บเข้านิ้วโป้เลย แล้วเก็บ นั่นแหละเดี๋ยวก็จะหาจังหวะได้
ไม่ได้
ต้องจับจังหวะ
นะครับ คนต่อไป
ไม่ไปอ่ะ
หัวลง
คนต่อไป
เวลาอาจารย์ไม่ทดสอบก็ทำได้เนาะ
พออยู่ต่อหน้าครูแล้วตื่นเต้น
มันเข้าไป
อย่าให้เข้าครับ
อุตส่าห์เปลี่ยนกรรไกรให้แล้วนะไม่เกี่ยวกับกรรไกรแล้วเหรอตอนเนี้ย
แพ้ แพ้ใช่ขึ้นมา
อันนี้มันไม่ได้
ไม่ก็ใส่นิ้วผิดไง
หน้า
ใส่นิ้วนางไปใส่นิ้วกลาง
อยู่ข้างใน
ไม่ใช่เขาใส่นิ้วกลาง
นิ้วกลาง
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับ แพ้ แพ้นั่นแหละถูกต้องขึ้นมา ขึ้นมาเลยตัดให้ได้ตัดแรงๆกรรไกรเข้าไปอยู่ในนิ้วตัดแรงๆเสร็จปุ๊บจับแล้วดันเข้านิ้วโป้งสะบัดกลับเข้านิ้วโป้ง สะบัดทุกตัวเพราะฉะนั้นต้องถอนนิ้ว
ถอนไม่ได้
เอาใหม่ เมื่อวานได้กลับไปเล่นไหม
เล่น
เป็นหลุด
ตีสอง
เหรอ
5 ทุ่มเที่ยง
โอเค
ไม่ใช่ถ่ายคลิปแล้วมันไม่ได้ เล่นดึก
อาจารย์เอาคลิปลูกศิษย์ของอาจารย์นะลงมาแล้วลูกศิษย์ที่เขาสอนกรรไกรใน YouTube โดยตรงโอมี่ ตอนนี้เขาอายุ24แต่
เมื่อคืนหนูก็ดู
ที่เห็นไหมที่เป็นตัวที่
ไม่แชร์มาให้ดู
อ่ะเอาเลย
พี่พิมพ์ชื่ออาจารย์ก็ขึ้น
นี่ไหม
นั่นไง อันนี้ไม่ได้สะบัดร่วงนะ
ดูพี่ออสนะดูพี่ออสเก็บนะปึ๊บ น่ะ ก็แค่นี้เอง ก็คือเวลาเราใช้เสร็จเนี่ยสะบัดเข้ามาเก็บ คือเราไม่ต้องลงเราไม่ต้องปล่อยลงห้อยอย่างนี้ เราไม่จำเป็นต้องปล่อยลง ใช้สมมติอย่างนี้ใช่ไหมเราใช้เสร็จแล้วเนี่ย
สะบัดไปด้านข้าง
บัดขึ้นเลย
นิ้วนางมันห้อยอยู่แล้ว
ก็สะบัดเนี่ย
สะบัดขึ้นมันก็
ใช่นั่น
นิ้วนางมันห้อยอยู่แล้วสะบัดอันเดียวอ่ะ
โอเคไหม โอเคไหม เพื่อเป็นการผ่อนคลาย step 2ในกรณีถ้าคนใช้กรรไกรฟันปลาร่วมกับกรรไกรซอยหรือถ้าคนใช้กรรไกรตัดซอย2ตัวเพื่อ texture นะครับเราจะใช้ตัวแรกยังไงอันนี้เราใช้โชว์ถูกไหมนี่คือแนวโชว์ที่เรียนกันอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน สุดท้ายก่อนที่เราจะเลิกเรียนก็คือที่แผ่ๆกันอยู่เนี่ย จากนั้นนะครับจากนั้นเราจะใช้ตัวแรกดูนะครับกรรไกรจะเก็บไว้นะ แตะ นิ้วโป้ที่ตัวใน สังเกตไหมว่านิ้วคือพอสะบัดออกมาปุ๊บนิ้ว
ออกมาตัวเดียว
แบบแล้วนิ้วเข้าไปเลย พยายามออกมาปุ๊บนิ้วเข้าไปเลย นั่นคือความคล่องตัวและความการใช้ที่คล่อง
ตัวไหนออกตัวไหนออก
ดูนะครับดูนะ
ตัวแรกตัวใช้งานคือตัวนอก
เอานิ้วแตะไว้เพื่อไม่ให้เขาออกมา แล้วตีตัวนอกถ้าช้าๆก็คือตีตัวนอกออกมาและนิ้วเข้าไปเลย เท่ากับรูปร่างการตัดก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับจากนั้นเก็บก็เก็บธรรมดา ถูกต้อง ปัญหาของ คุณเลยนะ
นั่น
คุณนัน
นัน
ปัญหาของคุณนันอยู่ที่ตรงไหนรู้ไหม นิ้วเล็ก นิ้วต้องหาห่วง มีห่วงไหม
ไม่มี
ไม่มีห่วงเลย
ไม่มีห่วง
ไม่
ไม่ห่วงเลยสักคนเลยเหรอ
โอเคไปหาห่วงมาใส่นะครับ
ไม่ ไม่มีคนห่วง
ไปหาห่วงมาใส่เพื่ออะไรรู้ไหมมันจะได้ไม่ต้องไปเข้าในร่องของ
ใช่
ร่องในเพราะถ้ามันเราเข้าปุ๊บเนี่ย
เพราะ หลุดไปหมดเลย
มันไม่หลุดแต่มันเอาออกไม่ได้และทำอะไรไม่ได้เท่ากับเราจะต้องเอามืออีกมือไปช่วยง้างออก
ไปช่วยมันใช่
เพราะฉะนั้นพยายามเกรงไว้นะครับเกรงไว้นิ้วโป้
ทำไม
อือ
นะ
ไม่เอาตั้งแต่แรกเลย
หือ
โอเคตัดให้ได้ครับตัดให้ได้
ไม่ครูบอก
ทีแรกเก็บเป็นไกล
ตัดให้ได้
ตัดได้แต่หนูเก็บกรรไกรไม่ได้
เก็บกรรไกรแล้วเหนียวเอานิ้วโป้งเหนียวอันในไว้
อืม
สะบัดอันนอกออก
เดี๋ยว จับ
พอสะบัดอันนอกออกนิ้วโป้งก็มาเกี่ยวอันนอก
พลิกมาปุ๊บ
เอาพลิกขึ้นหรือพลิกลง
อ๋อต้องเก็บก่อน
อันเนี้ยง่ายกว่าอันเมื่อวาน
เก็บแล้ว
เออ
ปึ๊บ
เออง่าย
เข้ามาเลย
อันนี้เก็บ
เข้าล็อก
คือเก็บ
ดี
เก็บแล้วก็ดีดขึ้นมา
เราต้องเก็บก่อน
แล้วพอดีดเนี่ย
เก็บแล้วก็พลิก
เก็บก่อนต้องเก็บก่อน
ดีด ดีดเอา
แล้วนิ้วเข้าเลยปุ๊บ
ตัวนอกออกมา
เก็บแล้วดีดออกแต่อันนอกอันในหนีบไว้
อ๋อ อะไร อ่ะ
เก็บ
ขอให้ทุกคนเริ่มได้พอได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ยังไม่ได้เดี๋ยวจะเดินไปใครไม่ได้
หนู
มาดูนะ เราคว่ำมือไว้ จะคว่ำ
เริ่ม
คว่ำนะแล้วใส่ผิดอย่างนี้เราจะคว่ำยังไงอ่ะ
ได้แล้วพี่
อะไรอ่ะ
ไหนเอาใหม่ลองดู
คว่ำ
ความ
คว่ำเก็บ
คว่ำมือไปทำไมเอาแม่เอากรรไกรเก็บ กรรไกรมันต้องอยู่ฝั่งนี้
ตรงนี้มันนิดนึงเดี๋ยวมันจะชินเองนะอ่ะจากนั้นพลิกมาเพราะเราจะใช้ตัว
นี่
แรกให้เราแตะนิ้วโป้งที่ตัว2กระดกมา พร้อมกับนิ้วใส่เข้าไปเลยกระดก
ได้ไว้นั่นแหละหนีบไว้นิ้วก้อยอ่ะ
เนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวนะเอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยไม่ใช่
ไอ้อันในมันจะอยู่ในนิ้วก้อยเหมือนเดิม
อ๋อนี่ กดนี้
คือเราแตะไว้แล้วเนี่ย คือนิ้วก้อยอะห่างออกมาเพื่อให้ตัวแรกลอดมา อย่างนี้ก็ได้ เนี่ยได้อย่างนี้ เก็บปล่อยเก็บปล่อย พลิกขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นรูปนี้
นี่คือการใช้ตัวนอก
นะครับ อันนั้นไม่ใช่
โอ้ย
ถูกต้องไม่เอาใหม่เอาใหม่
สลับก่อนสลับก่อนสลับ
ได้ไหม ลองสลับตัวดูนะครับ พลิกมาแตะมือแตะที่เราอย่าไปชิดตรงนั้นเกิน
ติดเล็บ
นะครับทีนี้อย่าไปเก่งมากแตะตัวนี้ไว้แล้วสะบัดปึ๊บ
เอ้ยน่า
เข้ามาเลยแล้วชูเลย ชูเลยขึ้นเลยอันเนี้ยเราจะต้องกำไว้
<laughs>
เอานิ้วก้อยหนีบไว้
อืม
เนี่ยนิ้วก้อยเนี่ย
ข้างในอ่ะนิ้วก้อยหนีบข้างในไว้อันนอกก็สะบัดออกมา
นิ้วก้อยกำ โอเคไหมไหนดูดิ โอเคตัดได้ไหม
ได้
ตัดได้จริงไหม
ได้
นะตัดได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นมาอ้าวได้ยัง
ได้
ได้
อันนี้
อ่ะแล้วลองเก็บดิเก็บยังไง
อันนี้ง่าย
เก็บก็คือเอานิ้วโป้ถอนถ่างนิ้วก้อยออก
ไม่จะถอดอันนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ถ่างนิ้วก้อยออกแล้วเก็บเท่านั้นเอง
นี่ไง อันนี้ง่ายอันนี้ง่าย
ทางนิ้วก้อยออกนิ้วก้อยอยู่ไหนวะ
ง่ายไง
นิ้วก้อยคีบมันอยู่
นิ้วก้อยอยู่ไหนวะ
นะ เนี่ยก็คือเอาเก็บนะครับเก็บโดยอะไรดูนะ เก็บดีๆเก็บ
แล้วก็ดีดเข้ามาข้างใน
เนี่ย นี่ไง นี่ไง
ดีกลับเฉย
ดีดกลับเฉยๆแล้วงับไว้
คือเรื่องของเรื่องเวลาผลักไปแล้วนิ้วก้อยนี้ต้องเร็วและรีบ
นิ้ว
คีบไว้ใช่ไหมคะ
ทุกอย่างต้องเร็วหมดนิ้วโป้ก็ต้องเร็วนิ้วก้อยต้องเร็ว
คีบ รีบ
ถ้าไม่งั้นมันจะกลายเป็นเหมือนคนที่ใช้ไม่คล่อง
ร่วงใช่ไหม
แต่ทุกคนไม่มีใครที่ใช้คล่องตั้งแต่แรก ต้องเกิดจากการฝึก เกิดจากการที่จะใช้เรารักที่จะใช้เขาเราอยากจะใช้เขาให้ได้ มันต้องได้ มันไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้นอกจากคว้าเดือนคว้าดาว นะครับ อันนี้สูตรสำเร็จมีให้อยู่แล้วครับ
มีคว้า มีคว้าตะวันยังไง
คว้าตะวันก็ไม่ได้พี่ออส
ไม่ได้
ร้อน
เราจะคว้าเดือนคว้าดาว
ร้อน
ถ้าคว้าตะวันต้องนู่นเลยแสงจันทร์
นี่
<laughs> ลองดูครับเอาใหม่นะเก็บให้หมดพอสะบัดมาปุ๊บชูเลยและตัดจริงตัดแช่ไว้อย่างเงี้ยเพื่อให้เกิดความเคยชิน โอ้อันนี้ไปหมดเลยไอ้ข้างล่าง
แทงหัวลูกค้าแน่
พี่ไม่เอานิ้วก้อยหนีบ
ที่ทิ่มหัวลูกค้า หนีบไว้เหรอ
หนีบไว้
อันนั้นไม่ได้
เก็บกรรไกรเดี๋ยวทิ่มหัว
ภูเก็ตไม่ได้
เดี๋ยวเราต้องแน่นๆนี้
ภูเก็ตเล่นเอามือช่วยอย่างงี้
ไม่หนูปากผลักไปแล้ว
เอาใหม่ มาดู เก็บก่อน
ไม่ได้
ยัดหน้าแหละถูกต้องขึ้นเลยตัดแรงๆครับตัดเพื่อให้เกิดความเคยชินอันเนี้ย
ก็ตัดเอาต้องเอานี้ไว้ข้างนอก อันนี้ใช้ไว้ข้างนอก
ก็นี่ธรรมดาครับเนี่ยไม่ต้องไปเกร็งมันนะปล่อยมือเห็นไหมมือไม่ได้กำนะเวลาปล่อยออกมามือธรรมดาแล้วแตะไว้เฉยอะ แตะไว้แล้วก็พลิกมา โอเค ตัดได้ใช่ไหม ตัดแน่นอยู่นะปึ๊กปึ๊กปึ๊กเนี่ยเอาโอเคนะครับเอาเก็บ
โอ้ย
ใครยังไม่ได้ ว่ามา ไม่ บอกได้เลยตอนนี้ตอนฝึกไม่ต้องอายบอกเลยใครยังไม่แม่นไม่ได้
อืม
อ้าวมา ใช่ไหมอ้าวมา เหยียบไป มา ดูนะ ชูนิ้วมา
เอาแน่นนะเดี๋ยวไปเออ
มาเข้า
เดี๋ยวหนูจะโดนปัก
เก็บก่อน
เหมือนหนูจะโดนปักยังไง
นะเข้ามา
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่เคยทำหล่น
ไม่ ตั้ง ถ้าจะใช้ตัวแรกต้องตั้งอย่างนี้แล้วดูนะเนี่ยมันจะได้จังหวะนี้เลยเนี่ย นิ้วโป้งจะแตะไว้
ค่ะ
พลิกเลย
ได้ปะ ได้
เสร็จปุ๊บ ไปแรงๆเพื่อให้เกิดความเคยชินแรงๆจากนั้นกลับมา แล้วเอานิ้วโป้งออกถอนนิ้วโป้งพร้อมนิ้วชี้ นิ้วชี้สะบัดนิ้วโป้งไม่ออกเห็นไหมบอกแล้วมันเข้าไปข้างในแล้วมันออกไม่ได้ เอาออกเอาออกแล้วสะบัดกลับสะบัด ก็นี่ไงนิ้วชี้ดีดเนี่ยนิ้วชี้ดีดแล้วเก็บ
เดี๋ยวค่ะ
ต้องหาสัก3 เดือนถึงจะเอาไปใช้
โอเค ไม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ใช้ได้ เชื่อ
ไม่ใช่หนูกลัวทำงึ้ง
เอาใหม่
อายลูกค้า
ไม่ เราอย่าไปอายถ้าเราคิดว่า
เอาลูกค้าก็เอาลูกค้า
เราจะไม่ได้ใช้เลย
รู้จัก
หนูต้องแบบ
ก่อน
ไปปุ๊บแล้วเก่งเลย
ถ้าไปปุ๊บแล้วเก่งเลยต้องอยู่อาจารย์สักอาทิตย์หนึง
โอ้
แต่
ได้ไหมจ๊ะ
ถ้าสิ่งที่เอาไปแล้วเราคิดว่าเราต้องใช้ให้ได้ มันจะต้องได้
ต้องได้
บอกแล้วไงว่าไม่มีอะไรที่คนเราทำไม่ได้ นะอ่ะ ขอให้เราอยากจะทำมันต้องได้หมด เอาใหม่ อ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
ไม่เก็บก่อน
เรา โอ้แน่น
แน่นไป
ไม่เป็นไรหรอกจะได้ไม่ห้าม มันหลวมนิดนึง
นะ เก็บ ตัดก่อนเราคนนี้ก่อนตัดก่อนปิ๊บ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  อ้าวเนี่ย ลงมาได้แล้ว เขาลงกันแล้วเราลงเสร็จปุ๊บนิ้วถอดนิ้วโป้
อ๋อ มันไปแล้วอ่ะ
ไปแล้ว
มันไปไหนล่ะ
ไม่ไปแล้ว
อ้าวเอาใหม่นะคนอื่นได้หมดแล้วเนาะเหลือคนเดียวนะใช่ไหม ได้ไหม
พอได้ค่ะ แต่ยังไม่คล่อง
นิ้วโป้งดี
อ่ะ เน้นเขาเลย
พอเข้าลึกมันก็จะดียาก แล้วก็ แล้วก็สั่งนี่
กรรไกรก็แบบ
นิ้วโป้งล็อก
กรรไกรเขาดี มันต้องโทษกรรไกรทั้งที่ดีห้ามโทษเครื่องมือตัวเอง
แต่พวกไม้
มันอ้าพี่
นั่นแหละ
แต่มันขันไม่เข้า
เราสามารถตกแต่งได้
ค่ะปล่อยปึ๊บ นิ้วชี้ดีครับ
พี่ตุ้ยเมื่อวานไม่เห็นหวีเนาะเห็นหวีที่จ๊อบถือทดลองทำนะ
ที่ตันถือ
แต่จ๊อบเอาวางไว้ตรงไหนไม่รู้
ในห้องไม่มี
หวีแบบไหน
ไม่ได้เลยอ่ะ
หวีแบบไหนคะ
หวีดำยาวๆอ่ะ
แม่จานเก็บไปเปล่า
มีไหมไม่กล้าค้นของเขาเดี๋ยวต้องหา
เออที่เก็บไป
ไม่เผื่อแกคิดว่าวางไว้
มันเป็นหวีแบบคาร์บอนน่ะเราหาซื้ออันใหม่มีแต่พลาสติกเอามาหลอกอ่ะ
ก็ถามจานสิ
ถามว่าแบบแกเก็บไว้ก็วางตรงนั้น
ว่าถ้าวางแกเก็บ
ระวังแกเก็บ
หวีโปรด
ถามแกได้แก
เพราะตรงนั้นมันเป็นห้องผมชายบางทีมันก็มีของพวกครูเขาวางอยู่ด้วยนะครับ
แต่ก็ปนเนาะ
ใช่ถ้าเจอหนูเก็บไว้ให้เพราะของข้างบนมีของ
แต่เขาขึ้นไปแล้วคือไม่มี
ไม่มีใช่ไหมคะ
หาจนเหงื่อร้อน
เหงื่อร้อนเป็นไงวะ
เหงื่อแตก
โอ้โหวันนี้จะแบบลุงออสโอ้โหใช่เลย
โอ้ยหิวน้ำอ่ะ
ลุงออส
พี่ลุงออสลองเต้นท่านี้
ลุงออนก็ต้องเรียนแล้วแหละ
ลุงออสหนูขอ
ลุงออส ลุงออสอยู่ในปาร์ตี้
อ้าว ได้ยัง
ใช่เลย
ลุงออสไปยืนอยู่ไฟแดงได้ไหมอ่ะ
บูดาเปสต์เขียวเหลืองแดง
เดี๋ยวขออันนี้ได้เนาะได้แล้วใช่ไหมได้แล้วนะเดี๋ยวเหยียบมานี่
เขียวเหลืองแดงอ่ะ
เหยียบมา
เดี๋ยวมานี่
ขอเน้นสองคนเนี้ยสองคนนี้ยัง
อยากโดนเน้นบ้าง
เอามา มา
มันเป็นกำลังใจ
ตั้ง
ตั้ง
เก็บ
เก็บ
แตะ
แตะ
เปิด
เปิด
นะเอาเปิด แต่เปิดตั้งไม่ได้เปิดนอนเอาเนี่ยจับนี้เลยหงายมือ หงายมือ
อืม
<coughs> หงายมือ เนี่ยหงายมืออย่างนี้ครับหงายมือแล้วก็เหวี่ยงเลย
โอ้แต่มันติด
โอ้ย
เนี่ยหงายมือเหวี่ยง
อ๋อ
อ่ะ
มันไม่ไป
เก็บไว้ไม่อย่างนี้
ค
เออมันติดนิ้วตัวเองด้วย
ือมันขึ้นผิดไงอ่ะเก็บไว้อย่างนี้อยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ต่อมาไอ้นิ้วนี้ไม่ต้องไปเกี่ยวกับเขา คือเนี่ยธรรมดาเนี่ยธรรมดาเนี่ย
เนี่ย
อ๋อค่ะ
นึกออกไหม เสร็จปุ๊บ เราจะแตะเนี่ยนิ้วเริ่มเปิดไปแล้ว
ค่ะ
เปิดไปแล้วเพื่อให้กรรไกรมันเหวี่ยงแล้วนิ้วก้อยเหวี่ยงมา นั่นนะเท่านั้นเอง อ่ะเอาใหม่ไม่เป็นไร
ไล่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 มาเลยนะใกล้ๆอย่างนี้
เร็วๆเพราะกรรไกรแฉกรออยู่นะเร็วๆอ่ะเอาใหม่เหวี่ยง
แต่ก็ไม่เจ็บ
อ่ะได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะลองดู อ่ะไม่ไปไง
เนี่ยมันติด
เอาใหม่เอาใหม่ไม่นิ้วไปเกร็งติดกันไงพอนิ้วไปเกร็งติดกันมันก็ทำให้เรา
มันต้องแบบ
กรรไกรไปไม่ได้คือปล่อยสบายๆเนี่ยปล่อยนิ้วสบายๆไม่ต้องไปเกร็งมัน
ใหม่ครับ
ว่า
อ่ะโอเคเก็บ อ่ะ โอเคเหลือคนเดียวแล้ว
ยัง ยังเกรงทับสนกันอยู่
นั่นแหละ
ผ้า
ค่ะที่จะเอามาซัก
อ๋อ
ไม่เราต้องไปซักเองแล้ว
อ๋อเขามา
ซักสูตรเมื่อกี้ใช่ไหม
ให้เขารีด
อ๋อ
ค่ะเขาไม่รับงานด่วน
ครับผม
อ๋อ
ครับขอบคุณมากครับ
อ๋อ
อ่ะ ก็คือเนี่ยเก็บไว้เนี่ย
ไม่ต้องทำด้วย
ที่จริงอะรับนะแป๊บเดียว
นิ้วแตะไว้ เนี่ยแตะเก็บไว้นะครับ
ซักตอนนี้เดี๋ยวไปแห้งแล้ว
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยแตะตัวแรกเปิดนิ้วก้อย เนี่ยนิ้วทำไมต้องไปรวมกลุ่มกันขนาดนั้นไม่จะไปเกร็งมันนะครับแล้วสะบัดออกมา สะบัดตัวแรกออกมาใช่ตั้งตัดตัดจริงตัดเลย โอเค แล้วเสร็จปุ๊บจับมา แล้วก็เนี่ยปล่อยนิ้วโป้ง พร้อมกับเนี่ยดีดนิ้วชี้
ไม่เป็นไร
นั่นเนี่ย
ข
เอาเลยเอาเลย
อทิ้ง
นะครับจอได้แล้วใช่ไหม เอามา
ได้ครับ
ขอมาอีกรอบหนึ่ง <coughs> ทีนี้ดูอย่างนี้นะครับดูก่อนนะ จะใช้2 step ทีเดียวเลย นะครับดูนะเราจะเริ่มจาก เก็บ ปล่อยหนึ่งตัวเพื่อ สร้างฐานหรือซอฟทรงถ้าเปรียบเป็นกรรไกรฟันปลา นะครับปล่อยหนึ่งตัวแล้วกันจำง่ายๆว่าปล่อยหนึ่งตัวตัวนอกก่อนเก็บ แฉกออกตัด เก็บ นะ step นะ เอากรรไกรไว้อย่างนี้ก่อนนะเก็บกรรไกรปล่อยหนึ่งตัว นะครับเก็บกรรไกรแฉก คู่
มาก็
คืออะไร
งงมั้ย
ปล่อยกรรไกรเลยแฉกไงปล่อยแฉกไง
ปล่อยแฉกเหมือนอันแรกไงคะ
อันแรกอ่ะ
แล้วก็เก็บแล้วก็ นะเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับอีกรอบหนึ่งนะจะเริ่มให้ชินกับกรรไกรคู่แล้ว นะครับเริ่มจับอย่างนี้ก่อนนะครับเก็บ หนึ่งตัว ตั้ง ตัดให้ได้เสร็จปุ๊บเก็บ แฉกตั้งตัดให้ได้ นะครับเก็บ
เกือบละเกือบละ
ไอแรกอันที่สองมันแตกต่างกันยังไง
มันแตกต่างกัน
ตัวนอกตัวในไง
ไม่ใช่ตอนตัดใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
ตอน
ตัวนอกตัวใน
อยู่ข้างบนอันแรกแล้วก็กลับมาอยู่ล่าง
เวลาวางมือตัดอย่างนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นคืออันเนี้ยเราจะสร้างฐานก็ได้ถูกไหม หนึ่งตัวเนี่ยสร้างฐาน นะครับ ซิกแซกก็ได้ นะครับแต่ถามว่าในลักษณะของ แฉก เราต้องการโชว์ ในการตัดซอย อาจจะซอยเป็นลักษณะเหมือนกับในลักษณะของ slope ทรงหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ตามรูปทรงที่เราจะซอยแต่มันใช้ได้หมด แต่เราต้องการให้คล่อง นะครับ ตั้งกรรไกรขึ้นนะตั้งกรรไกรขึ้นใหม่นะ อ่ะมาทำตามกันเลยมา ตั้งกรรไกรขึ้นก่อนนะครับตั้งเก็บ หนึ่งตัวออกมา หนึ่งตัวออกมาตั้งขึ้น ดูดิตัดกันได้จริงไหม ตัดได้ไหม เสร็จปุ๊บ เอาลงเก็บ เก็บค่อยๆเก็บไม่เป็นไร เก็บ แฉก ตั้งขึ้นตัด แฉกคู่แฉกกรรไกรคู่แฉกกรรไกรคู่ออกมานะครับตั้งขึ้นตัด
นิ้วไม่สัมผัส
ได้ไหมนี้ได้ไหม ไม่เป็นไรมัน
เป็น
อ๋อหลุดแล้ว
นี่เอาใช่ไหมอันหนึ่งใช่ไหม มีตัดใช่ปะ
เอาสามเลยเหรอ
เก็บ
แรกแล้วค่อยไป
เก็บปุ๊บพอที่สองปุ๊บลง
หนูถือไว้อันสาม
แฉกเลยไง
นี่แฉก
แฉกคู่
เออ
มันนิดเดียวนะ
นะ
ถูกไหม ปึ๊บ
โอเค มาใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งกรรไกร
ค่ะ ขามัน
นิ้วค้าง นิ้วค้าง
ตั้งกรรไกร ใครมา
เปิดประตูไว้เลย
ตั้งกรรไกร
ทำไมไม่กดกิ่งกดออดเข้ามา
สวยนะ
ผ้าอะไร
เก่าของใหม่
ผ้าของใคร ปูเขาอยู่บนยังไม่ลงมาเลย
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีค่ะ
ตั้งกายมา เก็บกรรไกร
อ๋อ
ใช่
หนึ่งตัว ตั้ง
อีแม่มึงแม่
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆ เก็บกรรไกร สะบัด
แฉกใช่ไหม
ตัดตัวใน
ตัวใน
สะบัด สะบัดนะคือ
แฉก
โอ้ต้องทำให้
จำไม่ง่ายๆว่านิ้ว
แฉกรอบสองคือแฉก
รอบสองคือแฉก
รอบสองคือสะบัดแล้วแฉกออกมาเลย
ต้องเก็บก่อนต้อง
เก็บก่อนแล้วก็แฉก
ไม่แฉกทุกอย่างจะเริ่มใหม่ต้องเก็บก่อนใช่ไหมเก็บแล้วก็แฉก
ต้องเก็บก่อน เพราะไม่งั้นมันไม่สวย
เอาใหม่
คือเราต้องการความ คือความเหมือนกับไปเลยไง
ต้องการความ
มือมันก็ต้องไว
ใช่ไม่ต้องไว
แต่อันนึงอันแรกก็อันสองก็แฉก
ยอดครับ
เก็บ